สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลูกอีสานพาจำเป็นครับผม เมื่อนี้มาในภารกิจสร้างแหล่งอาหารให้หนูในฟาร์ม ครับผมบ่เคยได้อัปเดตไอ้หนูในฟาร์มจักเทื่อครับผม พอดีให้ น้องมา ปรับ พื้นที่เพื่อสิปลูกมันแล้วก็ ให้น้องไถให้แต่ว่ายกร่องคือบ่มีผานยกร่องก็สิได้ไอ้ไอ้บักจกแม่ล่ะบักจกแม่ให้มาล่ะครับ ภารกิจนี้ก็เริ่มต้นขึ้นแล้วครับผม โอ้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  นี่นะครับเด้อ เริ่มต้นขึ้นแล้ว ฮะ ไม่ถึงไม่ถึงแค่แค่จุดนี้จุดเดียว เออเวิ้งเดียว เวิ้งนิดเดียว เพราะว่าทางโน้นยังมีป่ามันอยู่ นี่ครับ สัตว์ประหลาดเขาเรียกงูอะไรไม่รู้งูไส้เดือนหรืองูอะไรนี่แหละสักอย่างนี่แหละ อุ้ย มันจะกัดบ่เนาะอุ้ย อุ้ยมันจะกัดบ่อุ้ย นี่ครับไปแล้วไปแล้วครับผม มันอยู่ในดินครับผมมันหากินไส้เดือนหรืออะไรของมันนี่แหละเอาไป ไป ให้มันไปสู่ธรรมชาติของมันครับผม พอดีให้น้องมา ปรับพื้นที่ให้ คือเอามันออกไปหมดแล้วก็จะเอามาปลูกใหม่ เปล่าเปล่า เอาไว้เลี้ยงหมูป่า เออ คือปรับพื้นที่ครับนิดๆหน่อยๆ พอดี มาเจอรังผึ้งครับผมแต่ตัดตัดไปแล้ว ตัดไปแล้วครับผมผึ้งครับผึ้งมิมครับผมเนี่ย กำลังแตกหั่งเลยเนี่ย คือเสียนเนาะครับเนาะ นี่ก็กอไผ่ครับผมกอไผ่ไผ่กิมซุ่งครับมาปลูกไว้แต่ว่า หลุมหลุมอยู่นี่หลุมหลุมอยู่หลังกอไผ่เนี่ย เออไม่ต้องไปดันดันดันสะโคนไผ่อย่างเดียวเลย อัดสะโคนไผ่เนี่ย คือเสียนอยู่นะครับยังบินอยู่นี่ แต่ว่าตัดตัดหั่งไปแล้วครับผม เพื่อสิ ยันมันแตกตอนมันมีลูกแล้วกัน มันสิไอ้เล่นงานน้อง ขับรถไถครับผม อันนี้ไผ่กิมซุ่งครับผมทั้งทั้งบ้านเฮาเอิ้นไผ่กิมซุ่งแต่ว่าทั้งทั้งแถวนี้เขาเอิ้นไผ่ตรงหวาน คือ ไผ่ม้วนนี้นะครับที่ผมได้มานี่ ผมลอง คือผมกินมาแล้วหลายรอบแล้ว ก็ ก็คือฝานแกงเลยครับบ่ได้ต้มบ่ได้ต้มรินน้ำเด้อครับเด้อ ฝานแกงเลยบ่ขมครับผมบ่ขม เดี๋ยวให้น้องเขาปรับพื้นที่ให้แล้วก็สิได้ปลูกใหม่ครับผม สภาพก็เป็นจังซี่แหละครับผมแต่ต้นมันยังบ่มีอยู่ครับเดี๋ยวก็สิไปหามาใหม่ล่ะ เดี๋ยวเก็บไว้เสริมจักอันสองอันก่อนครับผม นี่ก็เป็นคลองครับผม คลองที่หา ปลากินนั่นแหละครับ ลูกอีสานพานจะเป็นครับผม เฮ็ดแบบนี้แหละครับเฮ็ดเล่นเฮ็ดหยังไปเฮ็ดเพื่อเป็นรายได้เสริมครับผม แต่ว่าคำว่ารายได้เสริมก็บ่แม่นว่าเราบ่ต้องลงทุนนะครับเราต้องลงทุนคือกันครับก็อย่างว่านี่แหละคือคือสภาพแบบนี้แหละครับ มันต้องมีการลงทุนเกิดขึ้นนะครับผม นี่ก็คือเงามันครับผมเดี๋ยวสิเอา โอ้ยจากหัวเนาะนี่ เดี๋ยวให้น้องเขาไถก่อนครับเดี๋ยว สิมาเก็บเอาอีก มันมีบ่หลายเงาดอกครับ เก็บก่อนครับเก็บเก็บ เก็บไปให้หนูครับผม อย่างหน่อยนี่ก็อิ่มหลายโตครับผม เดี๋ยวเอาไว้ให้เด็กเอาไว้ให้เด็กต้น เอาไปให้เด็กๆเนี่ย นี่อีกเงาหนึ่งนี่ฮะ อะไร เอามาเลยมาเลยอย่ามาอย่ามา บางคนอาจจะบอกว่าการเลี้ยงหนูเป็นเลี้ยงเป็นสิ่งที่ง่ายครับง่ายครับถ้าแหล่งอาหารเรามี ที่เหมาะสม ฮะ อะไรยกล้อเลยเหรอ อ๋อติดนึกว่ายกล้อ เพราะว่าการทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันมีต้นทุนของมันนะครับ บางคนมองว่าโอ้เลี้ยงหนูแค่นี้ก็ขายแพง ผมขายตัวละร้อยเมื่อปีหลายปี ตั้งแต่ผมเลี้ยงมาว่าปีนี้ผมว่าจะขึ้นเป็นตัวละร้อยยี่สิบบาท ไม่รู้ไอ้ลูกค้าเขาจะมองว่าไง แต่ว่าถ้าลูกค้าที่เขาเข้าใจยุคนี้มันยุคเศรษฐกิจ มีปัญหาก็คือมันต้องลงทุนเยอะ อะไรก็แพงค่าครองชีพสูงขึ้น มันก็ต้องปรับสภาพตาม ปรับตัวเข้ากับสภาพเศรษฐกิจ ผมก็คงต้องขึ้นราคาอีกนิดนิดนิดหน่อยหน่อย แต่คนที่เขากินด้วยกันประจำลูกค้าประจำเขาเข้าใจครับผม พอดีน้องเขาส่งสัญญาณมาว่ามีหัวมันครับผม
เอาผึ้งไหนหมดแล้วอ่ะไม่เห็นมีผึ้งเลย
ฮะ ถ้าถ้าเราตัดรังมันแล้วมันจะไม่อยู่ เออ แต่ว่าถ้ามีรังมันจะเล่นงานเรา นี่ครับ ได้อาหารหนูอีกแล้ว ฮะ ทำไม
อ่าไม่มีที่เกาะเลยนี่
โอ้ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวให้น้องเขาไถเผื่อได้อีกสักเง่าสองเง่าเอาไว้ให้หนูครับผม เดี๋ยวจะรอบหน้าจะได้อัปเดตคอกหนูให้ดูครับผม ว่าเป็นยังไงอึ๊บในแถวนี้ก็ผมก็เลยผมก็เป็นอาหารเสริมให้หนูก็เป็นการปลูกอ้อยครับผม ก็เป็นปีที่สองแล้ว ก็ก็โอเคก็โอเคเนาะครับเนาะ ก็คือมันก็บ่ได้งามปานใดครับผม แต่ว่าก็พอได้เป็นอาหารของของหนูครับผม เลี้ยงหนูไว้คันบ่มีแหล่งอาหารมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะครับเนาะ นี่กออ้อยครับผม นี่กออ้อย เดี๋ยวสิพาไปชมอันไอ้กอไผ่เด้อครับเด้อกอไผ่ที่ที่ผมปลูกไว้แล้วก็ได้ประโยชน์ได้กินได้ใช้กินได้ใช้แต่บ่ได้เคยได้ขายครับผมมีแต่แบ่งปัน คือตัดแจกอย่างเดียว แต่ว่าเวลาแจกเวลาหยังผมก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งดอกเพราะว่าบางครั้งก็ผมมันมันจั่งใดล่ะ มันใช้เวลาแค่แป๊บเดียวครับผมนี่นี่ครับหน่อไม้ครับผมนี่หน่อไผ่หน่อไม้หน่อไผ่นี่ครับ นี่เห็นบ่ครับ นี่ก็คือตัดไปหลายรุ่นแล้วครับนี่ ตัดไปหลายรุ่นแล้ว เป็นไอ้ไม้ไผ่อายุสามปี ผมก็เคยมาถ่ายให้เบิ่งแล้วในคลิป ก่อนๆนี้นะครับนะ ก็คือโอเคอยู่ครับมันก็พอได้ แบ่งปันกันกินครับผม ระหว่าง พี่น้องรู้จักกันญาติ ญาติสนิทมิตรสหายครับผมนี่เป็นกอละกำครับผม นี่ครับกำลังงามครับผม นี่ครับผม ก็เริ่ม ติดจันออกหน่วย เพิ่งออกปีนี้แหละครับหลาย เป็นแหล่งอาหารครับผม กอละกำครับผม อันนี้ก็ให้น้องเขา บริหารจัดการไปก่อนครับผม ช่วงนี้น้ำมันแพงก็สิ ได้จ้างน้องเขาแพงแหน่จักหน่อยนึง นี่ต้นชะม่วงครับผมต้นชะม่วงผมก็เคยถ่ายให้เบิ่งแล้ว ก่อนหน้านี้ก็คือ มันต้นน้อยๆเดี๋ยวนี้เริ่มสูงขึ้นแล้วครับผม เริ่มสูงแล้ว โอ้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 สะดุดครับ นี่ครับผมต้นชะม่วง เอาไว้ใส่ ต้มหมูชะม่วงสินะครับ ก็โอเคอยู่ นี่กกขนุนของ ของตา ให้ พอใส่ถุงไว้เพิ่นว่าปลูก นี่ชะอมของตาครับผม นี่ต้นมะกอกครับผม มะกอกต้นเก่าๆนั่นแหละครับนี่ นี่ครับผม ใส่โทรศัพท์ถ่ายครับผมมันก็บ่ค่อย นิ่งปานใดครับผม นี่ครับอีกกอหนึ่งครับผม เนี่ย นี่ครับ โอ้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  ลื่นครับผมลื่นเหยียบไอ้ กาบไผ่ครับผม บ่ทันได้มองครับผมนี่ครับ อันนี้คือสิไว้เป็นลำบ่จักดอกครับนี่ คือไม้ไผ่ม้วนนี้นะครับ คือบ่บ่ต้องต้มให้จืดครับผมคือมีแต่ต้ม ฝานแกงเลยครับฝานแกงเลยฝานแกงได้เลยแต่มันมันสิออกขมนิดเดียว นี่ครับกำลังออกหน่อเพิ่มขึ้นมา ก็คือมีแต่แบ่งปันครับผมบ่เคยบ่เคยขายครับผมนี่บ่ได้ขาย แต่ก็บ่แน่ อาจสิก่อนหลังจากนี้ไป อาจจะมีการขายขายเกิดขึ้นออกเนาะ ออกหน่อตลอดปีครับผม อันนี้เป็นไผ่เลี้ยงครับผม เอามาปลูกไว้ ก็ ออกหน่อปลูกได้สองปีครับผมอันนี้ปลูกได้สองปีก็พอได้ใส่ลำครับผมพอได้ใส่ลำก็มีออกหน่อได้แกง ได้ตัดหน่อแกงอยู่ครับผมปุ่น หน่อใหม่ก็เกิดแล้ว นะครับเนาะลูกอีสานพันธุ์จะเป็นครับผม บ่ค่อยได้ลงคลิปครับผม คือ บ่มีเวลาครับผมมัวแต่เฮ็ดงานไปเฮ็ดงาน จักสิ บางทีก็อยากมาเฮ็ดอยู่แต่ว่ามันก็ เมื่อยๆล้าๆครับผมเฮ็ดงานหลาย เดี๋ยวกลับไปเบิ่งน้องเขาก่อนครับผม อย่างที่ผมบอกเนาะ คันว่าการเลี้ยงหนูคันบ่มีแหล่งอาหารอย่าเด้อครับเด้อ ผมบอกไว้เลยตรงตรง เพราะว่าเราสิไปใช้แต่อา หัวอาหารเม็ดอย่างเดียวนี่บ่คุ้มครับ ขาดทุนครับผม นี่แหละครับ เอ้ย หยุด หยุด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 
อึง
ใช่ใช่เดี๋ยวเก็บเก็บเขาก่อน เอาเอาหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน นี่ครับ พอดีมาพอพอดีมาพ้อครับผม เออ เก็บไว้ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวตาย
มารถไถนะ
เออ <coughs> ไปลูกไป ปล่อยแล้วเด้อครับเด้อ ย้านเพิ่นตายครับผม อึ่ง อึ่งน้อย อย่างที่ผมบอกไว้ข้างต้นนี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีต้นทุนครับผม บางคน มุมมองแต่ละคนมันต่างกันครับผม มุมมอง ของคนมันต่างกัน บางคนก็ ถามว่าคือขายถูกแท้
ไม่เชื่อผมไว้เงี้ยแหละ จานมันโต๊ะ
โอเค บางครั้งมัน เราก็ไม่มีใครหรอกครับ ไม่อยากลงทุนแล้วไม่อยากได้กำไร ทุกคนอยากได้กำไรกันหมดแหละ แต่ว่าบางครั้งเราก็เราเราต้องดูไอ้กำลังซื้อของลูกค้าบ้าง บางทีเราถ้าถ้าเราจะกดราคามากเกินไป เอาที่แบบว่าเราอยู่ได้ ลูกค้าอยู่ได้ มันก็คือช่วยเหลือกันไปนะครับ บางคนเขาว่าแพงก็ซื้อ บางคนไปซื้อเป็น เป็นตัวมาตัวละร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบบาทผม อ่า โอเค คุณมีกำลังซื้อ แต่ว่าลูกค้าผมบางคนเขาไม่มีกำลังซื้อ บางทีน้องๆมา น้องๆรู้จักกันมาก็ ผมก็เลย ถ้าจะคิดแต่แสวงหาแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวมันก็ ผมก็เลยไม่ ไม่ได้คิดแบบนั้น ผมก็เลยแสวงหาน้ำใจมากกว่า บางทีก็ให้เขาฟรี แบ่งปันให้น้องเขาไปกิน เขามาเที่ยวหาก็แบ่งปันกันกันไปกิน เพื่อนสนิทมิตรสหาย น้องๆ ที่รู้จักกัน อย่างว่าแหละ คนเราถ้าแต่แสวงหาผลผลประโยชน์จากไอ้คนรู้จักกันหรือเพื่อนสนิทมิตรสหายมากเกินไป มันก็จะทำให้การอยู่ร่วมกันแบบมันมุมมองมันก็จะเปลี่ยนไป บางครั้งผมก็บอกเพื่อนผมว่า ถ้ามาหาก็มา ถ้าอยากกินอะไรก็บอก ถ้าอยากกินหนูกินอะไร มันไม่ยากหรอก มันมันไม่มันไม่ติดปัญหาไม่ติดขัดอะไรหรอก ถ้าจะกินน่ะ แค่กินน่ะ คนเรามันมันไม่กินเยอะขนาดนั้นหรอก ไม่มีใครใครกินแกงหนูเป็น เป็นกิโลสองโลหรอกครับ มีอย่างมากก็ตัวสองตัวเขาก็อิ่มแล้วเขากินอะไรมากมายเขามันมันมันต้อง กินข้าวด้วยกินอะไรด้วย มันก็อย่างว่าแหละ ชีวิตคนเรามันก็แค่นี้แหละ แต่อันนี้ไม่ใช่ดราม่านะครับ คือมันเป็นการเล่าสู่กันฟังในมุมมองของแต่ละคน ในแนวคิดของแต่ละคน เอาโล่งไปเยอะแล้วครับ โล่งไปเยอะแล้ว เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยว ค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวที่ตรงนี้ก็น่าจะให้น้องเขา ดันไปใส่โคนกล้วย สักหน่อยแล้วก็ ถ้ายัง ถ้ามี มะเขือ ไอ้ มะเขือพวงอะไรเดี๋ยวมาหว่านหว่านหว่านทิ้งไว้หรือ เป็นกะเพรามาหว่านทิ้งไว้ เป็นกะเพราป่ากะเพราสีม่วง กะเพราม่วงกะเพราแดงว่ากันไปหว่านหว่านทิ้งไว้ เผื่อได้ใช้ประโยชน์ ก็ไม่ใช่ว่าจะเอาไว้ใช้ประโยชน์คนเดียว ใครมาเจอก็แบ่งปันกันไป แบ่งกันไปกินตามอัตตามอัตภาพ บางคนก็ไม่มี บางคนก็มีก็แล้วแต่ ก็เหมือนหน่อไม้บางคนน้องๆเขาบอกว่าทำไมไม่เอาไปขายที่ร้านค้า การไปขายที่ร้านค้าบางทีอ่าโอเค มันก็พอได้ค่าผงชูรสน้ำปลา ค่าเกลือ ค่าโน่นค่านี่นิดๆหน่อยๆจิปาถะผมบางบางทีผมก็มองว่าการแบ่งปัน จะดีกว่า อันนี้คือเป็นการ ไอ้มีน้ำใจซึ่งกันและกันระหว่างไอ้เพื่อนสนิทมิตรสหายดีกว่า ผมจะ ผมภูมิใจกว่า พอน้องเขา ปรับพื้นที่ให้แล้วก็ให้เขาไถไถไถเสร็จก็เป็นไอ้หน้าที่ของผมต่อไปคือผมก็ต้องมายกร่องมันใช้จอบมายกร่องเพราะว่าน้องเขาบอกว่าผานผานยกร่องยังไม่มี ก็เลยเอาโอเคก็ว่ากันไปตามตามมีตามเกิด แล้วถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะถามน้องเขาใหม่ว่าเขาจะได้วันไหนถ้าเขาได้เร็วๆนี้ผมก็จะ รอให้น้องเขามายกร่องให้ แล้วค่อย แล้วค่อยปลูกเพราะว่าบางครั้งเราใช้แต่แรงตัวเองมากเกินไปก็มันไม่ไหวเหนื่อย เราพอพอมีกำลังเราก็ อันนี้ไปใช้ไป พอมีกำลังจ่ายก็จ่ายไป อ่ะต้น ถ้ายังไงน่ะ ดันกลับไปตรงกอกอกล้วยให้หน่อยนะ ดันเข้าไปดัน
ไหนมะม่วงไอ้นั่นอยู่ไหน
ก็ต้นต้นพุ่มนะไงที่
หิมพานต์ใช่ไหม
ผ่านผ่านไม่โดนหรอก ตรงกอกล้วยเห็นไหมต้นกอกล้วยน่ะ
อ้าวจะมีมะม่วงหิมพานต์อยู่ปะ
ไม่ใช่มันเหมือนมะม่วงหิมพานต์เฉยๆแต่มันเป็นไอ้ชะมวง ต้นชะมวง
อ๋อเห็นละ
อ่าโอเคนะ ดันไปใส่กอกล้วยให้หน่อย ดันหญ้าเข้าไปถมกอกล้วย แต่เรื่องราคาตอนนี้ยังไม่ได้คิดกันนะครับ ผมว่า น้องเขาจะคิดยังไง แต่ก่อนนะน้องเขาคิดถูก แต่ว่าวันนี้น้องจะคิดเท่าไหร่ก็แล้วแต่น้อง เพราะว่าเราก็เข้าใจกันว่า ราคาน้ำมันมันก็แพง ผมก็ต้อง ไปหาต้นมันก็หา ตัดต้นมันแถวๆนี้แหละมายกล่องได้สัก ห้าหกล่องเจ็ดล่องก็พอ ไม่ต้องเอาเยอะ ปลูกห่างๆก็พอ จะให้น้องเขาจัดการให้ ถ้ายังไงคลิปนี้ผมก็ก็ขอจบไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า ก็ มันก็ สมควรแก่เวลาในการนั้น อีกรอยหนึ่งก็ได้ แล้วก็จะให้น้องเขาถ่ายต่อไปนะครับนะ ครับผมลูกอีสานพันธุ์จำเป็นครับผม หักกันไว้ดีกว่าสร้างกันครับผมลูกอีสานพันธุ์จำเป็น หักกันไว้หักกันมันแก่นหักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม คือ ยังว่านะครับ คือก็คือคำเว้าไอ้ หลายๆอย่างเนาะครับเนาะหลายๆคนเพิ่นว่าไอ้ ชีวิตคนเฮามันก็อย่างว่านั่นแหละแต่ว่าไอ้ คือคำเว้าของเป็นคำผญาเนาะครับเนาะทาง ทางอีสานเนาะครับเพิ่นว่าไอ้ได้เป็นพญานั่น อย่าสิวางมาดใหญ่เพิ่นว่า ได้กินแกงไก่ต้มอย่าลืมก้อยขี้กระปอมเพิ่นว่า มันมันก็มีประโยคหน้าผมก็จำบ่ได้ผมก็สิเว้าได้แค่นี้แหละครับผมก็คือว่าล่ะ เดี๋ยวบอกน้องเขาอีกแป๊บนึงครับผมเดี๋ยว คือว่าล่ะ มันสมแก่เวลาแล้วคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะลูกอีสานพันธุ์จะเปลี่ยนหากันมันแกนครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ชมคลิป